ผู้กรรมการนะครับวันนี้ นักกีฬาทั้งสองทีม กาญจนพัฒน์เอฟซีให้กับนักกีฬาทั้งสองทีมครับ นักกีฬา อัสสัมชัญยูไนเต็ดเจ้าบ้านนะครับ เสื้อแดงขาว กางเกงแดงถุงเท้าแดงนะครับวันนี้
เริ่มครับ สี่สิบห้านาทีในครึ่งเวลาแรกครับ ได้เคลียร์ก่อนนะครับ กาญจนพัฒน์เอฟซี เป็นฟรีคิกสองจังหวะนะครับ เราเลือกแล้วปั่นบอลฉลับเราเรียบร้อยครับ หนึ่งศูนย์ ของทางด้านกาญจนพัฒน์เอฟซีครับโอ้ โหเป็นราชันกันชินะครับ ผมยังงงอยู่ครับ ว่าจังหวะนี้
ผู้ทำประตูให้ทีม
ผู้ตัดสินให้ฟรีคิกสองจังหวะ
กาญจนพัฒน์เอฟซี
หนึ่งศูนย์ครับออกนำครับ
ได้แก่ผู้เล่นหมายเลข เก้าสิบเก้า ราชันกันกีนะ
เอาดูฟรีคิกครับ วิ่งหล่อไปแล้วครับอาทิตย์บัวงาม เป็นสายชาชุมเมืองลองปั่นมาแล้วเล่นสะบัดบอลโอ้โห พงประพลแก้วิเชียรครับหนึ่งหนึ่งครับเรียกมาเลยเรียกมาเลยเรียกมาเลยโอ้โห หนึ่งหนึ่งครับ โอ้เอาจนได้ครับ
ผู้ทำประตูตีเสมอให้ทีม
นี่แหละครับหน้าเป้าวัยยี่สิบปีครับ
อัสสัมชัญยูไนเต็ด
พงประพลแก้วิเชียรครับเด็ก
ได้แก่ผู้เล่นหมายเลขยี่สิบเจ็ดยี่สิบ
สองห้าสี่แปดเด็กสองห้าสี่หกครับ บอลของปฐมพรปฐมพรยกมาหลุดหรือเปล่าแล้วโฉบได้เอาครับสายชาชุมเมืองสายชาตักลอยลอยมาเข้าแล้วเข้าเลยครับโอ้โห สายชาชูเมืองครับโอ้โหหนึ่งแอสซิสต์หนึ่งลูกครับเข้าไปเลยครับนาทีที่ห้าไปทีที่หกสิบครับ สองหนึ่งครับ โอ้โหเจ้าบ้านแซงครับตอนนี้ครับ โอ้โหยุทธศิษย์จันเมืองครับ
พีรพัฒน์
ช้าไปครับแล้วดูครับ
เที่ยงแท้
สอยชาร์จตักบอล
ลงเล่นแทนครับ
โค้งโค้งแล้วเข้าเรียบตบพื้นแล้วชนเสาเข้าครับโอ้โห จะเซฟหรือเปล่าครับกสิเดชนวีดังเลยครับ ยิงเพื่อตีเสมอครับ กาญจนพัฒน์เอฟซีปะควัตวิ่งมายิงแล้วโอ้โหตรงกลางเลยครับ
ผู้ทำประตู
ไม่พลาดครับภควัตครับลุกขึ้นยิงเองครับ
ที่สองให้กาญจนพัฒน์เอฟซี ได้แก่ผู้เล่นหมายเลขแปด
สองสองครับตีเสมอได้ครับ
พระควัฒน์สกุลทอง
วิภูโยกโยกสเตะวิภูห่างข้อมาบอลยานพัฒน์ปล่อยหลอกแล้วกิมพงศุระปั๊มมาแล้วลูกนี้ เอ้าแล้วหลุดมือแล้วลูกนี้ยิงเรียบร้อยครับโอ้โหได้ครับโอ้โหผู้ตัดสินไม่ได้เป่าแล้วเป็นโอ้โหพีรพัฒน์เที่ยงแท้ครับ โอ้โหโยกเข้าขวาแล้วปั่นครับ แล้วเต้นโอ้โห โอ้โหเอา ตัวตึงคืนไปเหมือนเดิมครับ ผมว่าโพสวนมายานทัศน์ครับขู่ยานทัศน์ลงมาเนี่ยโหเด่นมากๆครับแล้วยกให้ แล้วก็ หมดเวลาครับเก้าสิบนาทีครับ เป็นทางด้านอัสสัมชัญยูไนเต็ดครับ เอาชนะไปได้ครับสามต่อสองครับ
และก็ต้องขอขอบคุณนะครับกองสลาก นะครับกองสลาก